สี่
สี่
สี่คนเออสี่คน
อินทิราพงสุดาสุดใจธนพล
แต่มันความสูงคอสมอสแต่เท่าฝ่ามือ
ไปคนด้วยไหม
ใจคนด้วยป่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่ลองเดาดูที่ว่าแอนสั่ง
แอนไม่ได้สั่ง
แอนสั่งใครใครสั่ง
เปรี้ยว
ไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวสั่งเหรอ
ใช่แต่ดูกับเปรี้ยวแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าพันธุ์เตี้ยนะ มันก็ปกตินะ
บ่นแอนอยู่ประมาณหลายวันแล้วสุดท้ายรู้เป็นไอ้เปรี้ยว
นายสักกลินลำเอียงนะ
เป็นไร เป็นแอดมินด้วยกันบ่นเลย
อันนี้กำลัง
ดูกับมันแล้วมันไม่ใช่พันธุ์เตี้ย
ความสูงคอสมอสเท่าฝ่ามือทุกต้นเลยอ่ะ
มันก็ซ้ำคน
ขนาดต้นหวานใหม่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยมันยังเท่านั้นเลย
มันเป็นที่คนดูแล
เป็นที่คนดูแลอ่ะป้าดาเรียบร้อยเลยค่ะเนี่ยคอสมอสเหรอคะป้าใช่ มันแคะคอสมอสมันมีความสูงเท่าฝ่ามือ
ใช่
คือกุ้มใจมากว่าจะให้ จะให้
มันเหมือนสีเหลือง
หรือว่า หรือว่าเอาเพลงไปเปิดให้มันฟัง
ค่อยรู้แล้วว่าใครจะถ่ายรูปกับคอสมอสรุ่นนี้ได้
ใครเหรอ
ฮะ
มีน้อย
มีบุญไง
อ๋อ
มีบุญถ่ายได้พอดีเลย มีบุญเข้าไปถ่ายรูปกับคอสมอสได้เลยอ่ะความสูงประมาณนั้นแหละ
XL
นี่ไง มีน้อย
มีน้อยกับจำปา
มีน้อยถึงอกพอดีเลย
นั่นแหละ
มีน้อยนั่งลงพอดีเลยอะ
ดมผ้าอีกแล้วดมผ้าอีกแล้ว
เอาปุ๋ยขี้วัวใส่แล้วพี่อาเดี๋ยวมาดูรุ่นเนี้ยรุ่นที่หวานเนี่ยเนี่ยมันจะสูงขนาดไหน
เออรอลุ้นรอลุ้นรุ่น
ถ้ารุ่นที่หวานนี่มันสูงแสดงว่าโอเค
เป็นพันธุ์ของเรา
ถ้าเจ้าจะให้มันสวยงามจริงเจ้าต้องผสมดินก่อน เตรียมดินก่อน
โหเตรียมแล้วขี้วัวก็ใส่แล้วปุ๋ยก็ใส่แล้วลุง
ใส่ต้นกระโดนนี่นะ
ดินดำหนึ่งหน้าดิน
ต้นต้นกระโดนนี่นะ
หน้าดินอีกหนึ่งแล้วก็มี
ตั้งมาจะหามไปแล้ว
คอก
เบื่อ
คอกอีกหนึ่งเป็นสามส่วน
ก็ยังประมาณนั่นแหละ
ไม่เรา
ไปใส่
เราเราอาจเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราไอ้
เอาสีอะไรบ้าง
พัฒนาสี่ตัวของแม่นานไปโกะก่อน
ไม่ เออของให้แม่นามิโกะก่อน
คือมันอาจจะยังไม่โตป้าแต่มันเร่งออกดอกให้ทันวันงาน มันก็เลยยังไม่ทันได้โต
น้ำเงินสอง
เหลืองหนึ่ง
ทำยังไม่แกะ
เหลือง M ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหลือง M หนึ่งค่ะ
อันนี้ของคุณแม่นามิโกะนะคะ
แต่
แกะขยาสิ
แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ทนายสักกลินสี่ตัวให้เสือ แอน ป้าไทยบ้านแล้วก็ยาชิครับ
ทอนทอนสองร้อย
ทอนสองร้อยบาท
ทอนอยู่เหรอ
ทอนสิเราไม่ได้เอาห้าตัวเนาะ
เหรอ
เท่ากับใดนะโอ้
มันน่าจะเอาห้าตัวเลยนะ
อ่ะเรามาดูไซส์ที่เราต้องการมี
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
L
ไซส์ L หมดครับ
ไซส์ L หมด
XL
แอนแล้วไอ้ห้องน้ำอยู่ตรงจุดไหน
เมื่อเช้าลุงใส่กับ XL
XL ขอ
XL จะใหญ่ขึ้นมาสองสองเซนสองสองเซนก็คือสี่สอง
ฮะ นี่นี่
ขอ XL น้ำเงินค่ะลุง
XL อ่าของแอนอ่ะ
แอน อ่าขอบคุณพี่ทนายสักกรินค่ะขอบคุณนะคะขอให้พี่ทนายสักกรินสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่ XL น้ำเงิน XL
ขอบคุณคุณแม่นามิโกะนะคะ สั่งเสื้อกับน้องเฟิร์นน้องฟางนะอันนี้เป็นของคุณแม่นามิโกะนะ
ป้ายป้ายสั่ง
เสื้อ XL ให้แม่
ค่ะ
ป้ายสำหรับ
XL
เออย่าไม่ได้แล้วนะสีอะไรทีนี้
ป้ายประจำวัน
อันนี้ XL น่าจะเป็นสีเหลือง
ก็คือสั่งเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ XL สีเหลือง
ร้อยแล้ว
L ไม่ได้เลยบอกไม่ได้
หมดหมดหมด
L
อันนี้ก็ไม่ได้เป็น XL
นี่ XL เหลือง XL ขาว
เอาไหมสีขาว
เอา XL เลยมาละ
XL เหลือง
อืม
เดี๋ยวมันเปื้อนสีขาว
เออเอาสีขาวดีกว่า
คุณอภัยวัน
ย่าเอาสิ
อืม
เออเอาก็นั้นไป
มาเอาบอก
ออเดอร์นะคะออเดอร์หมดนะคะออเดอร์หมดเนาะแอดมินบอกว่าออเดอร์หมด อันนี้เป็นเป็นเสื้อที่เอ่อแอดมินส่งมาที่นานะคะจ้ะนะ
เสื้อซูชิ
เอาบอเอาไหมบอชัด
<laughs>
ตั้งเจอ
ๆกันว่าให้ดิ
เสื้อชูชีพ
เอ
เออ
อีกสองเลยอีกสองเลยอีกสองเลย
เสื้อชูชีพ
เออ
บอแมนได้
ชูชีพแล้วช่อช่างช่อช่าง
เสื้อชูชีพ
ฉัดเงินฉัดทอง
จัดเงินจัดทอง
เออ
เสียวมากเลย
ตัดอีกแล้ว
ลูกแอนอ๋อที่นี่แหละค่ะ คุณแม่มัมมัม
สักกรินนะ
ขอบคุณพิจนายสักกรินนะคะ ให้กับพงสุดาอินทิราสุดใจธนพลนะคะจ้ะแล้วก็แม่นามิโกะก็ให้สุธาทิพย์กับวาสนานะคะ เขาจะเริ่มเรียก
ใส่เสื้อผ้าสิ
เออเรียกไปเรียกมามันเพราะดีนะ
เออ มันเพราะดีเนาะมันคล้องจองนะ
ในช่องพอดี
เออ ขอบคุณค่ะพี่อ่ะหันมาขอบคุณพี่ทนายนะคะขอบคุณสักกรินนะคะ ขอให้เรียนจบได้มีอะไร
สอบผ่านในไว
สอบผ่านไวๆเออ
จะให้
นะ
จะให้พวกเรารำทั้งหมดเลยนะ
โอ้ยอดนะจ้ะคุณอารีสวัสดีจ้า คุณสมจิตสวัสดีค่ะ
อามินน้อยได้เสื้อแล้วเหรอ
ก็จะ
ไม่ชิไม่ชิ
โอ้ยเป็นเท่าไหร่เนาะเบชิเบเบจอยเบอ้วนเบ
คุณสุดารักษ์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สุดารักษ์ด้วยค่ะ
ยังไม่กินข้าวของวันเลยนะวันนี้
อืม
ว่าแล้วเราก็กินก่อน
นะตอนนี้เสื้อนี้ยังไม่ได้มีใครมีเจ้าของนะคะ
เมื่อตอนกลางวัน
นี่นะคะก็เอ่อสามารถ
ย่าขัดมอน
เอ่อสั่งตอนจองตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จ่ายตัวนี้ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดมินบอกว่าเสื้อเสื้อหมดแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เอ็มมินก็จะ
นะของพี่ของพี่แสงจันทร์นี่ยังไม่ได้นะคะจ้ะพี่แสงจันทร์เนาะเดี๋ยวจะบอกพี่แสงจันทร์นะคะ เพราะว่าแอดมินส่งทยอยส่งไปหมดเลยเดี๋ยวของ YouTube รอก่อนเด้อนะถ้าพี่แสงจันทร์ดูอยู่นะคะ
มีพ่อไข่ FC แล้วลูก
ระวังมินน้อยเด้อเดินบ้านสุนัขด้วยจ้ะใช่นะคะ
เอาเอาปีนขนาดนี้เลยเหรออันนี้เป็นสูตรต้นตำรับเลยนะ โอ้ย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 
ถึงขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ลุงทำลูกโป่งให้ไง
อ๋อ
เขาก็เลยติดเขาก็เลยติดเขาก็เลยติดติดเลย
ตอนแรกวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เคยเข้าใกล้ลุง
เออ
พอทำลูกโป่งให้ติดเลย
จะได้ลูกสาวมาน้อย
จบเลย
อยู่เป็น
อยู่เป็นนางอยู่เป็นตลอด
เออ
พอกับกอกไม่รู้จักเรา
คุณสะคุณสศิคุณสวัสดีค่ะ
กระเป๋า
อืม
อ้าว
คุณสุดารักษ์สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่หาพ่อมาเหรอ
มะละกอน่ากินจังเลย
พ่อพ่อพ่อชื่ออะไร พ่อพี่แม่แม่ล่ะ
เดี๋ยวบอกบอกพี่แสงจันทร์แป๊บหนึ่งก่อน
พี่ใหม่บอกว่าได้แล้วเสื้อค่ะแต่ทรงมันยาวไปหน่อยใช่ไหม
ต้องต้องมาเช็ค
แม่ไปบ้านอยู่แม่ไปบ้านอยู่
ทรงทรงมันทรงยาว
แม่เอามา
เสื้อทรงยาว
เห็นไหม
ลูกค้าสั่งวันที่เท่าไหร่
เอาหยิบเลยเอาลงมาแกะให้มาเอาไหน
โอ้ยชั่วโมงครึ่งเลยเนี่ย
เอาเลยกันเลย
ชั่วโมงจะครึ่งแล้วไม่ไลฟ์สดวันนี้
กัดตรงนี้
ยาวเลย
วันที่เปิดตู้ตอนต้นเดือนพฤศจิกาใช่ไหม
นั่งดีๆเนี่ยนั่งลงตรงนี้ดี
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คในระบบไปรษณีย์ก่อน
นั่งดีๆจะตก
ค่ะถ้า
รอล็อกสอง
เอสวายใช่ไหมคะป้าแตนการกินเป็นสี
แก้วเลย
บ้านหิว
บ่แบ่งมาหน่อยนะแก้ว
กินข้าวบ่ายสามแล้วกินข้าวบ่ายสามแล้วก็สี่ทุ่มจะหิวเลย
เดี๋ยวพี่เอาไปฝั่งนู้นก็ได้
ครับผมได้
จะได้เท่ากัน
คุณพิชยาทองพัทยาสวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้ไลฟ์ยาวเลยเนี่ย
ตัวต่อ
เล่นเพลินคุณไพวันบอกก็ต่อยแล้ว
ต่อต่อย
อ้าววันนี้ทำไมติดลุงมืดมาเนี่ยอุ้ย
ต่อย
ลุงไม่ได้กินไก่แน่เลยโอ้โหรักจังลุงมืดโอ้โหโอ้โห
ไปได้ทุกคน
เข้าได้ทุกคนเลย
มินน้อยไปได้ทุกคนอู้ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง โอ้ลมหนาวลมเย็นแล้วเนี่ย
ห่อน
เรื่องไปไหนอ่ะ
โอ้ยลมหนาวลมเย็นแล้วดิพี่น้องเด้อ
โอ้ยห่อนแท้
เนาะไม่งั้นน่ะหนาวกว่าเดิม <laughs> ดีนะยังมีผ้าใบบังเราอยู่นะทุกคน
รอซื้อ
จ้ะ
รอไป
คุณโมบายสวัสดีค่ะ
น้ำอื่นน่ะเนาะ
ทีมช่างก็มาทานข้าวแล้วนะคะ
อ๋ออันไหน
ต่อแล้วพอข่อยมักเลย
ไปว่าเขาว่ากินต่อ
พอข่อยดี
อ๋อบอก
บ่ต้องพอแล้ว
เขาก็กินต่อมัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ ขอบคุณมาก
มัน.